โรงเรียนขุนยวม ตั้งอยู่บ้านขุนยวม หมู่ที่ 1 ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขต 1 เปิดทำการสอนระดับอนุบาลชั้นปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 375 คน แยกเป็นนักเรียนชายจำนวน 220 คน นักเรียนหญิงจำนวน 155 คน ครูและบุคลากรจำนวน 30 คน โดยมีนายนิกรสุขใจ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวม วิสัยทัศน์โรงเรียนขุนยวม ภายในปีการศึกษา 2565 จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เด็กชาติพันธุ์อย่างเสมอภาค ทั่วถึงมีคุณภาพ อัตลักษณ์โรงเรียนขุนยวม ร่าเริงแจ่มใส ร่วมใจทำงาน รักการกีฬา เอกลักษณ์โรงเรียนขุนยวม ชนเผ่าสามัคคี การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบห้องเรียนสู้ฝุ่น โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้และสื่อสารสู้ภัยฝุ่น เพื่อการปกป้องด้านสุขภาพในโรงเรียนต่อภาวะวิกฤตปัญหาฝุ่นละอองของโรงเรียนขุนยวมมีดังนี้ ผู้บริหารและครูได้เข้ารับการอบรมเมื่อวันที่ 16 ถึง 17 ตุลาคม 2563 ณ จังหวัดเชียงราย จัดประชุมคณะครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน รวมถึงชี้แจงมาตรการในการจัดการปัญหาฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน โรงเรียนได้มีการกำหนดนโยบายและมาตรการในการจัดการฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน เพื่อลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ ประกาศนโยบายให้ทราบอย่างทั่วกัน และถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่น การจัดการด้านความสะอาด รถโรงเรียนไร้ควันดำ การชี้แจงบุคลากรร่วมกันลดหรือเลี่ยง กิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองเพิ่ม รวมทั้งจัดโครงการร่วมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน มาตรฐานที่ 1 การเตรียมความพร้อมในระยะก่อนเกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 ความปลอดภัยจากการลดและป้องกันฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ทุกห้องเรียนมีการทำความสะอาดห้องเรียน อุปกรณ์และเครื่องใช้ต่างๆ เช่น พัดลม เครื่องปรับอากาศ มุ้งลวด ผ้าม่าน แปรงลบกระดานหรืออื่นๆ ที่เป็นแหล่งสะสมฝุ่นให้สะอาดและจัดให้เป็นระเบียบ ห้องเรียนมีการระบายอากาศภายในห้องเรียน เช่น เปิดประตูหน้าต่างเพื่อถ่ายเทอากาศ เปิดพัดลมเพื่อหมุนเวียนอากาศภายใน มีการล้างทำความสะอาดพัดลมทุกเดือนทุกห้อง เพิ่มพื้นที่สีเขียวในสถานศึกษา โดยการปลูกไม้ประดับตามบริเวณหน้าอาคารเรียน ปลูกต้นไม้ดักฝุ่นหน้าอาคารเรียน ทำระบบน้ำละอองฝอย ประดิษฐ์รถเข็นพลังจิ๋วช่วยรดน้ำบริเวณถนนก่อนการทำความสะอาด มีการกำหนดจุดจอดรถสำหรับรับส่งนักเรียน จุดจอดรถสำหรับบุคลากรในโรงเรียนและผู้มาติดต่อ พร้อมทั้งมีป้ายแสดงการดับเครื่องยนต์ขณะจอด ไม่จัดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่น รถโรงเรียนไร้ควันดำ ห้ามเผาทุกชนิด ไม่ใช้เตาถ่านปรุงประกอบอาหาร งดการจัดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่น เช่น ห้ามเผาทุกชนิดในโรงเรียน โดยนำใบไม้แห้งมาทำเป็นปุ๋ยหมักใบไม้แห้ง ไม่ใช้เตาถ่านในการประกอบอาหาร รถในโรงเรียนได้รับการตรวจสภาพไร้ควันดำทุกคัน ตัวชี้วัดที่ 1.2 การเรียนรู้ตามแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร การเรียนรู้สู้ฝุ่นในโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยใช้แหล่งเรียนรู้และวิทยากรท้องถิ่น วิทยากรจากโรงพยาบาลขุนยวม ให้ความรู้ นิยาม และความหมาย ฝุ่นคืออะไร สาเหตุของการเพิ่มขึ้นของค่าฝุ่นละอองอากาศในพื้นที่ ฝุ่นมาจากไหน จัดกิจกรรมค่ายเยาวชนรักพงไพรสู้ภัยฝุ่น ณ สถานีควบคุมไฟป่าแม่สุรินทร์ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควัน ผลกระทบของค่าฝุ่นละอองอากาศกับสุขภาพ การเตรียมพร้อมรับมือภัยฝุ่น แผนที่เสี่ยงต่อการเผาในที่โล่ง ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการสอนอ่านค่าเครื่องวัดระดับฝุ่น PM 2.5 ยักษ์ขาว ระดับธงสุขภาพในโรงเรียน นักเรียนสร้างองค์ความรู้ ภัยฝุ่นสู่ชุมชน บทบาทเด็กและเยาวชนแก้ปัญหาภัยฝุ่นอย่างสร้างสรรค์ ในรูปแบบโครงงานสู้ภัยฝุ่น เช่น การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก การรายงานสถานการณ์ฝุ่นประจำวัน การทำสิ่งประดิษฐ์ ตัวชี้วัดที่ 1.3 การครอบคลุมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บกพร่องทางการเรียนรู้ บกพร่องทางด้านพฤติกรรมอารมณ์ บกพร่องทางการได้ยิน บกพร่องทางการพูด มีภาวะสมาธิสั้น เด็กออทิสติก รวมถึงนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ห้องเรียนคู่ขนานโรงเรียนขุนยวม มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบท มีการสร้างความเข้าใจเรื่องฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน และแนวทางการดูแลตัวเอง โดยคำนึงถึงข้อจำกัดของนักเรียนทุกคน ตัวชี้วัดที่ 1.4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีแผนการรองรับด้านการเรียนการสอนในช่วงที่สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน อยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียน เฝ้าระวังสุขภาพของนักเรียน และจัดทำทะเบียนนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อดูแลอย่างใกล้ชิด เตรียมความพร้อมของห้องพยาบาล เวชภัณฑ์ จัดเตรียมห้องปลอดฝุ่นสำหรับเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ตัวชี้วัดที่ 1.5 นโยบาย โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายและมาตรการในการจัดการฝุ่นละอองอย่างชัดเจนจนสามารถปฏิบัติได้ มีการจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจแก่ครูและบุคลากรในสถานศึกษาเกี่ยวกับฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน รวมถึงชี้แจงมาตรการในการจัดการปัญหาฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน กำหนดบทบาทหน้าที่โดยมอบหมายครู ครูอนามัย ทำหน้าที่สังเกตอาการของนักเรียนนักศึกษา ปฐมพยาบาลเบื้องต้น รวมทั้งมีช่องทางประสานงานกับโรงพยาบาล เพื่อส่งต่อนักเรียนนักศึกษาในกรณีฉุกเฉินหรือมีอาการรุนแรง แต่งตั้งแกนนำนักเรียนนักศึกษาเพื่อเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือดูแลสุขภาพเพื่อนนักเรียน สื่อสารทำความเข้าใจกับเครือข่ายผู้ปกครองและนักเรียน ผ่านการประชุมผู้ปกครอง หรือช่องทางติดต่อ เช่น เว็บไซต์ Facebook LINE ของโรงเรียน ประเมินมาตรการการเตรียมความพร้อมในระยะเตรียมการก่อนเกิดปัญหา เตรียมความพร้อมระบบการกำกับติดตามให้มีการดำเนินงานตามมาตรการ เพื่อป้องกันการเกิดฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนอย่างเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่ 1.6 การบริหารการเงิน ใช้งบประมาณตามความจำเป็นและเหมาะสม จัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันฝุ่นละออง เช่น หน้ากากป้องกันฝุ่น เครื่องฟอกอากาศ สำหรับนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรในสถานศึกษา มาตรฐานที่ 2 การปฏิบัติในระยะเกิดสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การปฏิบัติสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมีการประกาศนโยบายและแนวปฏิบัติการ การลดและป้องกันฝุ่นละออง สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงบุคลากรภายในสถานศึกษา ทราบในรูปแบบต่างๆ เช่น ป้ายประชาสัมพันธ์ เสียงตามสายในโรงเรียน เว็บไซต์ Facebook LINE และในช่อง YouTube ของโรงเรียน มีมาตรการในการจัดการฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน เพื่อลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ โดยถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่น การจัดการด้านความสะอาด รถโรงเรียนไร้ควันดำ บุคลากรภายในสถานศึกษาลดหรือเลี่ยงกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองเพิ่ม รวมทั้งจัดเตรียมห้องปลอดฝุ่นสำหรับเด็กที่มีความเสี่ยงมีโรคประจำตัวเป็นต้น มีการกำกับติดตามการดำเนินงานตามมาตรการเพื่อป้องกันการเกิดฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนอย่างเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่ 2.2 การปฏิบัติสำหรับครู ผู้ดูแลนักเรียน ติดตามสถานการณ์ PM 2.5 จากเครื่องวัดระดับฝุ่น PM 2.5 ยักษ์ขาว หรือแอปพลิเคชัน หรือติดตามข่าวสารตามช่องทางต่างๆทุกวัน เพื่อหาทางป้องกันให้กับนักเรียน หากมีอาการผิดปกติ เช่น เคืองตา คันตา ตาแดง ให้ใช้น้ำสะอาดล้างดวงตา หลีกเลี่ยงการขยี้ตา และดูแลนักเรียนที่มีโรคประจำตัวอย่างใกล้ชิด หากมีอาการรุนแรงให้ไปพบแพทย์ในทันที ในช่วงวันที่ค่า PM 2.5 อยู่ในระดับตั้งแต่สีส้ม ดัชนีคุณภาพอากาศ PM 2.5 วงเล็บ 51 ถึง 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โรงเรียนหลีกเลี่ยงให้นักเรียนทำกิจกรรมนอกอาคาร โดยให้นักเรียนเข้าแถวหน้าห้องเรียน งดการออกกำลังกายกลางแจ้ง ตัวชี้วัดที่ 2.3 การปฏิบัติสำหรับนักเรียน แกนนำนักเรียน นักเรียนแกนนำ อาสาสมัครช่วยดูแลสุขภาพ โดยให้นักเรียนมีการสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่โล่งแจ้ง แนะนำเพื่อนหากค่าฝุ่นสูง ให้งดการทำกิจกรรมนอกอาคารเรียน หรืออยู่นอกห้องเรียนให้น้อยที่สุด สังเกตอาการตนเอง หากพบว่ามีอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจลำบาก หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก รีบแจ้งครู ผู้ดูแลนักเรียน หรือไปห้องพยาบาล จัดเวรทำความสะอาดห้องเรียนทุกวัน เพื่อลดการสะสมของฝุ่น ตัวชี้วัดที่ 2.4 การสื่อสารและการสร้างเครือข่าย สื่อสารประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันตนเองสำหรับนักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรภายนอก ผ่านสื่อต่างๆ ในรูปแบบเสียงตามสาย บอร์ดประชาสัมพันธ์ภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา ผ่านเว็บไซต์ Facebook LINE และในช่อง YouTube ของโรงเรียน
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงธนชยากันทิยะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนขุนยวม มาพบกับการรายงานสถานการณ์หมอกควัน และคุณภาพอากาศ ณ โรงเรียนขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำวันศุกร์ที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะคะ
สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เฉลี่ยภาคเหนือมีขนาด 22-86 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เมื่อเช้านี้มีฝนตกไม่มากนัก ทำให้มีอากาศเย็นสบาย ท้องฟ้า มืดครึ้ม คุณภาพอากาศดี
ณ โรงเรียนขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดค่าฝุ่น PM 2.5 จากเครื่องยักษ์ขาว
จัวตาหมองอังชู19ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
RPM 10เป็นอยู่ 73 ไมโครกรัม คุณภาพอากาศอ่ำปอหลีออสัญลักษณ์ธงเป็นสีส้มออ
พ่อแม่พี่น้องกูก็กูคนจอยกันต้วยหลอมโตคิงป้อไอขี้จามโทยใจยาก
เปิดเมสิญญาเราเปิดซาเลอเปิดรอตากูกะซาตะมือแม่พีกะอู ปะเกลือฮาแชรตาพีตามาเลตาปะปูบาชาเมเมตาเรโดสปาเตดอเนเกบาซือซือกะเวเลออะจอเชตาชิตาชานีลอ
ยังคือกาดัชนีคุณภาพอากาศโรงเรียนขุนยวม อยู่ในระดับปานกลาง สัญลักษณ์ก็คือธงสีเหลือง คำแนะนำ สามารถแยกกิจกรรมได้ตามปกติ คนที่เป็นเมื่อยเป็นไข้บ่ควรออกกลางแจ้ง ควันใส่หน้ากากอนามัยชนิดป้องกันฝุ่น PM 2.5
The level of PM2.5 from the dust meter YJN at noon. The tiny particle or PM2.5 is 61 microgram per cubic meter and PM10 is 70 microgram per cubic meter. So air quality index at Khunyuam School level is unhealthy from sensitive group.
ทำให้ค่าดัชนีคุณภาพอากาศของโรงเรียนขุนยวม อยู่ในระดับปานกลาง สัญลักษณ์คือ ธงสีเหลืองค่ะ คำแนะนำ สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ ผู้ป่วยลดออกกลางแจ้ง
หากเกิดความผิดปกติกับร่างกายควรไปพบแพทย์ทันทีค่ะ และที่สำคัญติดตามข่าวสารสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 และ PM 10 อย่างใกล้ชิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณกับพวกเราโรงเรียนขุน
และ PM 10 มีขนาดเท่ากับ 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทำให้ค่าดัชนีคุณภาพอากาศของโรงเรียนขุนยวมอยู่ในระดับมีผลกระทบต่อร่างกาย สัญลักษณ์คือธงสีส้ม
และพบกันใหม่ครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ประดับธงสุขภาพเพื่อสื่อสารให้นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษาให้เห็นเด่นชัด มีการประสานงานร่วมกับเครือข่ายการเรียนรู้ภายในชุมชนใกล้เคียง เช่น กรมควบคุมไฟป่า โรงพยาบาลขุนยวม สวนรุกขชาติแม่สุรินทร์ หน่วยอนุรักษ์ป่า สถานีควบคุมไฟป่าแม่สุรินทร์ จัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรมประจำเดือนส่งหน่วยงานต้นสังกัด
ฝุ่นเล็กๆและควัน อันตรายเกินกว่าจะคาดคิด เพื่อให้ทุกชีวิต ได้เห็นโลกที่สดใสและสวยงาม ฟ้าจะงดงามภูเขาดูสวย น้ำไฟไหลเย็นป่าหลากหลาย ถ้ามีควันลอยหายใจเข้าไป เข้าในร่างกาย มันอันตรายจริงๆจะทำยังไงฉันอยากรู้ เมื่อฝุ่นควันที่ลอยเข้ามา จะทำอย่างไรดี อย่าให้ต้องสูดรับกลิ่นควัน รู้ไหมว่าอันตราย เราทุกคนต้องช่วยกัน เพราะว่าฝุ่นนั้นเล็กกว่าตาของเรา จงเตรียมตัวและเตรียมใจ หน้ากาก N95 จะช่วยได้ เพื่อโลกเราหยุดควันหยุดเผาป่า เรามาช่วยกันเพื่อโลกนี้ Stop burning the world Save to my world ช่วยกันฟันฝ่าให้โลกนี้สวยงามสง่าจะทำยังไงฉันอยากรู้ เมื่อฝุ่นควันที่ลอยเข้ามา จะทำอย่างไรดี อย่าให้ต้องสูดรับกลิ่นควัน รู้ไหมว่าอันตราย เราทุกคนต้องช่วยกัน เพราะว่าฝุ่นนั้นเล็กกว่าตาเรา จงเตรียมตัวและเตรียมใจ หน้ากาก N95 จะช่วยได้ ช่วยกัน ออกมาปกป้องโลกของเรา มาช่วยกัน ออกมาปกป้องโลกของเรา เพื่อโลกของเรา
ใจจากพวกเราโรงเรียนขุนยวม ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมน้องมินดากับน้องบูฟินขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย